สวัสดีครับผมอยู่กับผมร้านต้นอะไหล่แต่งโพธารามนะครับ วันนี้มีเจ้าเวฟ125นะครับหัวฉีดตัวแรกนะครับ สี limited นะตัวนี้ มารีวิวให้ชมนะครับ แจกทรงกันนะครับ ก็ทรงรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าโหลด 1.5 นะครับ ยางหน้า 200 ยางหลัง 225 โช้คหลัง 325 นะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ว่าชุดไหนเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ชุดบนนะครับ คันนี้ง่ายๆ คือเบิกทั้งคันนะ แล้วก็บางจุดก็ทำสีนะครับ ลูกค้าเบิกแค่โครงกับแข้งเลขมานะครับ มีหน้าเล่มอะไรปกติ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ชุดบนนะครับ ก็เป็นปั๊มบนโลโก้ขาวนะครับ เบอร์ 19 นะครับ แล้วก็ใส่ตัวก้านพับนะครับ TBT นะครับ จุดนี้เลย แล้วก็เป็นกระปุกชานะครับ ฝาคามูอิประกับ Active นะครับปอกเคนเดโทนานะครับ แล้วก็เบิกชุดไม้ใหม่นะครับ ชุดสวิกใหม่หมดเลย ไฟหน้าไฟท้ายเบิกใหม่ สติกเกอร์ ทุกอย่างอะไรเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อแค่โครงกับแข้งมานะครับ งานปาดที่ร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะส่งมาปาดก็ส่งมาได้นะ นี่คลัตช์เป็น TWM นะครับ เป็นตัวก้านสั้นนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เป็นตัวก้านสั้นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ มาที่ชุดล่างนะครับ ก็จะมีปั๊มด้วงนะครับ สาย HYB ไอสายเอิร์นนะครับ หัว HYB นะครับ เล่นไล่เป็นดำเขียวนะ บวกวอลปลด อันนี้ปลดได้จริงนะ ของ HYB นะครับ ล้อนะครับเป็น DID นะครับจานหน้าเป็น TK ของร้านพี่ทรงนะครับ บางแค ดุมหน้าเป็น CNC นะครับ ก็ไล่นัดเลททั้งคันนะ เราก็เดี๋ยวมาที่ชุดหลังนะครับ ชุดหลังก็จะเป็นโชว่าเทค2นะครับ ตัวนี้สปริงดำนะ ลูกค้าจัดมา ชุดดุมหลังก็เป็น CNC นะครับ เงาแวบเลยนะครับ ก็ใส่พวกหางปลาจุดเล็กๆนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ใส่เพิ่มความสวยงามเข้าไปให้นะครับ ให้มันดูเต็มนะ ก็ประมาณนี้โดยรวม อะไรก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ฝั่งซ้ายนะ งานปาดบางโซ่ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ยางหุ้มกันบาด ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจที่จะมาจัดสภาพกับทางร้านนะ ก็ทักมาได้ที่แฟนเพจร้านต้นอะไหล่แต่งโพธารามนะครับ ราคาคุยกันได้ครับ ทักมาสอบถามได้ 24 ชั่วโมง หรือว่าจะสั่งอะไร หรือว่าจะสอบถามเรื่องไหนก็ติดต่อมาได้ที่ร้านต้นอะไหล่แต่งนะครับ โพธารามด้วยนะ ต้นอะไหล่แต่งโพธารามนะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกคน